สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องสาวแอ้วมหาเฮงนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสาวแอ้วสิพาพี่น้อง FC นะคะ ยกช่องไปปล่อยปลาเอาโชคกันนะคะ พี่น้องจ๋า ไปกันเลยจ้า เดี๋ยวสาวแอ้วสิลงอันนี้ซะก่อนพี่น้อง เบิ่งมันเป็นปลา เดี๋ยวพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสาวแอ้วสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เป็นปลาแบบใดเนาะ พี่น้องจ๋า เป็นสะพานแบบนี้จ้า นี่เนาะ เป็นสะพานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสาวแอ้วสิลงร่องนะคะ พี่น้องจ๋า เนี่ยไปปล่อยปลาเนี่ยนะคะ สาวแอ้วซื้อมาเก้าตัวนะคะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสาวแอ้วสิพาพี่น้อง FC นะคะ มาปล่อยปลาดุกนะคะ ปล่อยเอาโชคเอาลาภนะคะ พี่น้องจ๋า ปล่อยเอาโชคนะคะ ให้งวดนี้แนวทางของสาวแอ้วมหาเฮงนะคะ พาพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนถืกนะคะ เดี๋ยวเฮาปล่อยไปเลยจ้า ปู่เอ้ย ลูกได้ซื้อปลาดุกมาปล่อย มาเป็นบริวารของปู่ละเด้อ งวดนี้ให้ลูกมีโชคมีลาภหลายๆ เด้อปู่เด้อ ไปละจ้าพี่น้องจ๋า ตรงนี้สิเป็นสะพานจ้ะพี่น้อง แล้วก็ปีนขึ้น เสร็จแล้วนะคะ เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ พี่น้องจ๋า เสร็จแล้วปล่อยปลาเอาโชคเอาชัย ในมื้อฤกษ์งามยามดีมื้อนี้นะคะ รอเบิ่งผลลัพธ์นะคะ พี่น้องจ๋า ในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 เนาะ ว่าแนวทางของสาวแอ้วมหาเฮงสิเข้าบ่นะคะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสาวแอ้วไปไหว้ปู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กะสิพักจักคราวแล้วกะสิเดินทางกลับนะคะ พี่น้องจ๋า กะคือบ่ได้แวะไปไสหลาย ช่วงนี้มันโควิดนะคะ มันกะบ่เป็นตาไปนะคะ กะไปไหว้ปู่เรียบร้อยแล้ว แล้วกะไปจับ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง หายใจบ่ทัน ไปจับลูกปิงปองนะคะ เลขสามตัวตรงๆ ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวสาวแอ้วสิเอาขึ้นท้ายคลิปนะคะ ว่าตัวใดนะคะ ปกติแล้วอันจับมากะบ่ถืกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย จับลูกปิงปองนี่สาวแอ้วจับบ่ถืกจักเทื่อเด้อ มีเคยถืกโตดอยู่ ถืกโตดกับลดแต้มอยู่ แต่ว่าสาวแอ้วก็บ่ได้ถืกนำเนาะ ก็เป็นแบบว่ามันตรงกับแนวทางจังซี้นะ ก็ส่วนมากก็ซื้อนำแนวทางมากกว่านะคะ แล้วก็งวดนี้ก็เลขงามอยู่ แต่ว่าสาวแอ้วกะสิมาลงให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งซื่อๆ แต่สาวแอ้วกะสิบ่ได้นำไปเสี่ยงโชคดอก เพราะว่าสาวแอ้วเสี่ยงโชค ไปแล้วนะคะ ของสูตรหนึ่งนะคะ แต่สูตร 2 สาวแอลบ่ได้เล่นนะคะ สาวแอลพักสูตร 2 แต่ก็ลงตัวเลขให้พี่น้อง FC ได้ชมกันอยู่นะคะ สำหรับคนที่ชอบสูตร 2 ยังมั่นใจในสูตร 2 ก็เอาไปเทียบเคียงกับตัวเลขเจ้าของได้ แต่สาวแอลบ่เล่นสูตร 2 นะคะ งวดนี้กะ แต่ว่าก็ยังมั่นใจอยู่ว่ามันน่าจะเข้าอยู่เด้สูตร 2 แต่ว่าก็บ่อยากเอาเงินของเฮาไปเสี่ยงในจุดๆนั้นเนาะ สูตรหนึ่งนี่มันเดินดีเดินยาวนะคะ บ่ค่อยพลาดนะคะ ก็เลยต้องไปเสี่ยงโชคในสูตรหนึ่งนะคะ พี่น้องจ้า เนาะ พักก่อนค่ะพี่น้องค่ะ จุดที่สองนะคะ ที่สาวแอลมายืนพักมันฮ่มนะคะ โอ้ย มันเมื่อยอีหลีเด้พี่น้องจ๋า มันตากแดดเนาะ แล้วมันก็เมื่อยแฮงนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องจ๋า สาวแอลอวยพรให้พี่น้อง FC นะคะ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ไม่ว่าจะกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ พี่น้องจ๋า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนะคะ ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนนะคะ ซื้อแนวทางของสาวแอล หยิบมักตัวใด เบิ่งตัวใดก็ขอให้ถืกไปพร้อมกับสาวแอลนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะสาวแอลก็เล่นคือกันนะคะ สิลงคลิปแน่ บ่ลงคลิปแน่กะยังมา เขาเอิ้นหยัง ยังมาทักทายพี่น้องป้องปายอยู่นะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิขึ้น โอ้ย แสบตาพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขจับฉลากปิงปองนะคะ ท้ายคลิปสาวแอลลืมถ่าย แสบตาพี่น้องจ๋า เหงื่อมันถืกตาเนาะ สาวแอลลืมถ่ายอัน โอ้ย แสบตาแฮง ลืมถ่ายลูกปิงปองไว้นะคะ พี่น้องจ๋า ลืมถ่ายไว้ บ่ได้ถ่ายลูกปิงปองไว้นะคะ พี่น้องจ๋า สิขึ้นตัวเลขในคลิปสาวแอลเด้อ ลงตัวเลขไว้เทิงหัวสาวแอลนะคะ ว่าตัวใดนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ ก็บ่มีหยังหลายนะคะ พี่น้องจ๋า ก็พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ก็ชมคำชะโนดมาปล่อยปลาเอาบุญกันนะคะ